หนูดีมันด้วยจ้า
อืม อืม น้องๆ ทำไงดีอ่ะ พวกเราถึงจะหาเงินได้
พี่จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
พี่อยากกินขนมกับไอติมอ่ะ
ไม่ดีหนูก็อยากกินเหมือนกัน ถ้างั้นเดี๋ยวหาเดินเองไหม อะไรนะคุณเขาหาเงินเองเหรอ เราจะหาเป็นได้ไงล่ะ
อ๋อ คิดออกแล้ว ล้างรถไหมล่ะน้องไนล์
ดีสิพี่ดี ได้พี่ดี
งั้นเราไปเปิดร้านล้างรถกันเลย
ยาฮ
โอ้ชู
ู
คนไม่สามารถใช้ได้
เด็กๆครับป๊าป๊าได้ยินว่าเด็กๆจะเปิดร้านล้างรถใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเก่งกันจังเลย
ป้ามา
อันดับแรกเราต้องทำอะไรก่อนรู้ไหมครับ
ป้ามาตีแผนทำไมอ่ะ
เขียนป้าย
ใช่แล้วเราต้องทำป้ายก่อน
ป้าป้ามาตีแผนทำไมอ่ะ
เอามาอ่ะสี่แผ่นเอามาเผื่อไว้ครับ
นี่อันนี้จะต้องเขียนเป็นป้าย
เราจะต้องเขียนป้ายก่อนนะมันมีป้ายเราต้องเขียนว่ารับล้างรถ
เอาเขียนว่าล้างรถแล้วอ่ะ
คุณเขาต้องเขียนราคาด้วยนะจะได้รู้ว่ากี่บาท สำหรับพี่นายต้องเขียนคำว่าขอบคุณครับที่มาใช้บริการโอเคไหม
หมด
ต้องวาดรูปรถด้วยนะพี่ดีเขาจะได้รู้ไงมองไกลๆจะได้รู้ว่า รับล้างรถคุณเขาครับเราจะล้างรถคันละกี่บาทครับคุณเขา
สิบบาท
สิบบาททำไมมันถูกอย่างเงี้ยคุณเขา
ก็ก็หนูก็ยาวเนาะอันเย็นๆนะเพราะว่ายาเป็นตัวยักษ์
เพราะว่าเราตัวเล็กล้างรถเล็กๆแบบพวกจักรยานอย่างเงี้ยเหรอรถของเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าพวกเราตัวเล็กใช่ไหมพี่นาย
ใช่ครับ
เราก็ต้องล้างคันเล็กๆก่อน
ใช่และซื้อ
อ่ะ พี่นายเขียนว่าขอบคุณครับที่มาใช้บริการ อ่ะโอเคครับขอบคุณที่ใช้บริการไปะเด็กๆเราเขียนป้ายเรียบร้อยแล้วถ้าอย่างนั้นนะเราเตรียมตัวไปเปิดร้านล้างรถกันเลย
ยูฮู
ร้านล้างรถเปิดแล้วค่ะ
อุ้ย นี่มันป้ายอะไรเนี่ย รับล้างรถ สิบบาท ขอบคุณครับที่ใช้บริการอุ้ยคงก็ต้องเป็นคนที่อื่นหรือเปล่าทำไมเขาบอกว่าขอบคุณครับเฮ้ยพอดีเลยรถเราอะสกปรกมากอยากล้างพอดีเลยอุ้ยนั่นไง ล้างล้างรถอยู่ตรงนั้นเอารถไปล้างดีกว่า
ยังไม่ดี ยังไม่มี ลูกค้ามาเลยอ่ะพี่ดี
ใช่คุณเขาเมื่อไหร่จะมาเนี่ย อืมนั่นสิ พี่ก็รอหมดแล้วจนหิวน้ำ
นั่นเดี๋ยวลูกค้ามาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ล้างรถหน่อยจ้า ล้
รถหน่อยจ้า
มาแล้วครับ
นี่ครับรถครับล้างให้สะอาดเลยนะคะ
ป๊าป๊า
ครับ
หนูว่า ราคาไซส์รถไม่เหมาะกับตัวเขาเลยนะ
อ่ะโอเคคุณมาล้างที่นี่ถูกแล้วครับที่นี่คิด
ใช่ถูกมาก
คันละสิบบาท
อุ้ยถูกจริงๆเลย
เนี่ยรถรถเล็กก็สิบบาทนี่แหละถูกแล้ว
เอ้ยล้างให้สะอาดเลยนะคะ
โอเคโอเคครับ เด็กๆล้างให้สะอาดเลยนะโอ้โห ขยันขันแข็งในการทำงานมากๆล้างให้สะอาดนะพี่นายล้างล้อด้วยล้างโซ่ด้วย นั่นอย่างนั้นแหละพี่นาย ใช่ล้างให้มันสะอาดให้หมดเลยตรงนี้นะตรงที่เหยียบนี่ก็ต้องล้างให้สะอาดนะพี่ดีจะได้ไม่เสียชื่อร้านเรา ตอนนี้เราก็มาล้างฟองออกเลยครับ มีฉีดน้ำล้างให้สะอาดเลยนะ
คุณไม่
นี่ นี่ป๊าป๊าว่า คนหนึงต้องฉีดน้ำคนหนึงก็ต้องเอาผ้าเช็ดออกไง
นั่นรอป้าเช็ดเอง
อ่าพี่นายเอาผ้ามาเช็ดออก
นี่ด้วยตรงนี้
โอ้โหสะอาดเลยครับน้องๆดูสิ
ตรงนี้ด้วยตรงนี้
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
อย่าไปมา
เสร็จแล้วเราก็เช็ดให้แห้งนะครับพี่นายแบบที่พี่นายเช็ดเนี่ยโอ้โหโอ้โห สะอาดเลยดูสิยังกับจักรยานใหม่คุณเขาเอาผ้าเช็ดสิ โอ้โหทุกคนขยันมากเลยนะเนี่ย
เหนื่อยขึ้นเลยเสร็จแล้ว
โอ้โห รถจักรยานใหม่มากเลยครับเด็กๆล้างได้สะอาดมากเลยอย่างเงี้ยถึงจะสมกับเป็นร้านล้างรถสามพี่น้องอุ้ยอุ้ย่
ใช
นั่นไงลูกค้ามาแล้ว
อืม
อืมเสร็จแล้วครับ
อุ๊ยสะอาดมากเลยนะเนี่ย
เป็นไงครับ
อุ๊ยสะอาดจริงๆเลย
โอ้โหแทบจะจำรถตัวเองไม่ได้
อื
เป็นไงโอ้โห
มเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดสิบบาทครับ
เอาไปเลยร้อยหนึ่ง
เฮ้ย พี่ดีเขาให้ร้อยหนึ่ง
รวยแล้วรวยแล้ว
อันนี้อันนี้ทอนไหมครับ
ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนไปแล้ว
เฮ้ยพูดจริงเปล่า
พูดจริงพูดจริงเด็กขยันส่งเสริมไปแล้วนะเด็ก
เฮ้ย หุย
รวยแล้ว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 
ป้าแต่เราได้แค่หนึ่งอันเอง
ได้หนึ่งคันอู้แต่เราได้หนึ่งร้อยแล้วนะ
แต่มันหนึ่งอันเองอ่ะ
ป๊าป๊าหนูว่าถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นอ่ะเราควร
ร้านรถใหญ่
ทำแบบ รถใหญ่
พี่ดีแต่ว่าเราจะล้างไหวเหรอรถยนต์คันใหญ่ๆอ่ะเราต้องดูพี่นายเราต้องเต็มแน่เพราะว่าเรามีตั้งสามคน
ใช่แล้วครับใช่
แต่ถ้าถ้าพี่นายไม่ไม่ถ้าไม่ถ้าพี่นายไม่ล้างนะหนูมาหนูมาเอาเงินมาให้นะ
เออไม่แบ่งนะเออเห็นไหมป๊าป๊าว่าป๊าป๊าว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยกันนะมันต้องได้แน่เด็กๆไม่ต้องกลัวเราลองดูดีไหม อ่ะถ้างั้นนะก่อนอื่นนะเราต้องไปเขียนป้ายราคาใหม่แล้วก็ไปวาดรูปรถยนต์ใหม่นะพี่ดี
ดี
เปลี่ยนจาก
เปลี่ยนจากสิบบาทเป็นหนึ่งร้อย
โอเค
มาเด็กๆเดี๋ยวเรามาเขียนป้ายกันใหม่
นี่เราเขียน
ตอนแรกเราต้องให้อ๋อพี่ดีจะเขียนราคาและให้คุณเขาเขียนตัวเลข
อันนี้เขียนว่าราคา เขียนว่าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งพัน
หนึ่งพันกลับหลัง คุณมันต้องเอาเลขหนึ่งไว้ข้างหน้าสิ
ไม่ใช่เป็นหนึ่งบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอเคครับเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยบาทแล้วนะ
อันนี้ อันนี้ยอดราคายอดราคา
อ๋อจากหนึ่งพันลดเป็นหนึ่งร้อยเอออย่างนี้เขาก็จะคิดว่ามันลดราคาใช่ไหมของเขาเขาก็จะชอบใช่ไหม อ่าเดี๋ยวพี่ดีวาดรูปรถนะครับ โอ้นี่เราเปลี่ยนป้ายใหม่แล้วนะครับเป็นไงพี่ดีรับล้างรถ ล้างรถยนต์ราคาหนึ่งร้อยบาท ขอบคุณเอ๊ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วขอบคุณ
ไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
ครับที่ใช้บริการโอ้โห ถ้าอย่างนั้นนะหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องมีรถยนต์มาใช้บริการเราเยอะแน่ๆเลย
ป๊าป๊าเขาจะดูออกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเขาต้องดูออกสิพี่ดี
เฮ้ยนี่มันล้างล้างรถนี่นา โอ้ คันละแค่หนึ่งร้อยบาทเองเฮ้ยขี่รถเขาไปล้างดีกว่า
มาเด็กๆเราเตรียมมาล้างรถได้แล้วเนื่นไงดูเหมือนจะมีลูกค้าเข้ามาแล้วเห็นไหม
โอ้คันใหญ่
เฮ้ย
โบกรถลูกค้าเลยโบกรถเลย
น่ารักเลยค่ะ น่ารักเลย
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย เต้นให้ลูกค้าดูด้วยเขาจะได้ชอบเขาจะได้ชอบเขาจะได้บอกว่าร้านนี้ล้างรถสนุกเต้นเต้นด้วยเรียกด้วยเรียกด้วยเรียกลูกค้าด้วย อันนี้พี่ดีไปนะ <laughs> เอามือเขาเรียกด้วย ล้างรถจ้าล้างรถ
ไม่เลยไม่เลยครับ
เนี่ยร้านล้างรถหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับนี่แหละครับร้านล้างรถที่ดีที่สุดในประเทศไทย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นล้างให้หน่อยนะ
เราใช้น้ำยาอะไรรู้ไหมในการล้าง
น้ำยาอะไร
เราน้ำยาอะไร
สบู่ ไม่ใช่
<laughs> อะไร
ยาสีฟันเทพไทย
วะ
อ้า
<laughs> ยาสีฟันเทพไทย
ไม่ใช่ และยาสีฟันหูที่ยา
อะไรเนี่ยจะล้างได้ไหมเนี่ย
เราใช้ น้ำยาล้างรถอย่างดีครับตาโคโดโมะ
โอ้
ไม่เป็นพิษต่อผิวหนังเวลาขับรถไปเนี่ยครับสมมุติว่าเราไปเฉี่ยวแมลงใช่ไหมแมลงก็จะไม่แพ้ เพราะว่ามันไม่เป็นพิษต่อผิวแมลงและคลายเคือง
โอ้ โอ้ดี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 มาก
ดีไหมดีไหมอ่า
โอเคโอเค
ล้างเลยไหมครับ
ล้างเลยค่ะล้างเลย
คันละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
เอาเลยนะ
เอาเลยล้างเลยค่ะล้างเลย
นี่อันดับแรกเราก็ต้องล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาฝุ่นออกใช่ไหมพี่ดี เราต้องฉีดน้ำอย่างนี้นะนี่โอ้โห ดีมากครับพี่นายเราต้องล้างกระจกเนี่ยต้องล้างให้สะอาดเวลาลูกค้ามองจากข้างในนะเขาจะได้มองเห็นข้างนอกชัดเจนเข้าใจไหมครับ เวลาขับรถจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ถูทุกซอกทุกมุม ร้านเราร้านเราล้างสะอาดน็อตทุกตัวล้างหัวน็อตให้ให้สะอาดเลยนะคุณเขานี่ให้น็อตทุกตัวมันสะอาดเลยนะ โอ้โหทั้งมือทั้งผ้าพันละวันกันไปหมด
ป้าเห็นไหมหนูตั้งใจมากเลยเห็นไหมเหงื่อหนูท่วมตัวเลยเนี่ย
เหงื่อท่วมตัวเลยใช่ไหม โอ้โห
เนี่ยครับ
โอ้โหรถลูกค้าเสร็จแล้วนะครับทุกคนน้องๆดูสิโอ้โห รอบคันเลย สวยมาก นี่โอ้โหไม่มีฝุ่นเลยพี่ดี
มาดูครับ
เยี่ยมมาก
มาดูทางนี้
ทางนี้ทางนี้เป็นไง
มาดูทางนี้ครับป้ายทะเบียนแทบไม่มีแล้วทุกคน
เป็นไงครับ
นี่ครับป้ายทะเบียนไหน
ฮะขัดจนป้ายทะเบียนหายไปหมดเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆตอนนี้เราก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าได้แล้วใช่ไหม
ใช
อุ้ยลูกค้ามาพอดีเลย
่
อุ้ยรถสวยมากเลยอ่ะ
เป็นไงครับผลงาน
เห็นไหม
วับ
เป็นไงไม่เละไหมครับ เละไหมผลงาน
อันนี้คือเหงื่อ
แสด งแสดงว่าตั้งใจล้างมาก
ตั้งใจล้างมากเลยครับ
นี่นะคะ
ทั้งหมดนี่แค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ถูกมากเลยอ่ะ
ป๊าป๊า
คุ้มมากเลย
ป๊าป๊า ดูสิป๊าป๊าแป๊บนึงนะคือทั้งหมดเนี่ยที่เราเหยียบอยู่นี่คือเหงื่อของผู้หญิง
นี่คือเหงื่อของพนักงานที่ร้านนะครับโอ้โห ไหลเต็มพื้นไปหมดเลยครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
คุ้มมากเอาไปเลยค่ะ
เฮ้ย ทั้งหมดนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นบาท
ว้าวสามหมื่นบาท
รวยแล้วรวยแล้วรวยรวยแล้วรวยแล้ว
โอ้โห
อันนี้คือรางวัลของเด็กขยันนะคะก็เลยให้ไปให้น้องๆไว้เป็นทุนการศึกษา
โอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยครับนี่แสดงว่าพวกเราอ่ะได้ค่าไอติมแถมยังได้เงินเหลือจ่ายค่าเทอมพวกหนูได้เลยนะเนี่ย
อ่ะสี่เหรอ ป๊าป๊า
ใช่แล้ว
อันนี้แบงค์เหี่ยว
หนังเหี่ยวก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันโอ้โหเก่งมากเลยครับเด็กๆ
น้องๆงั้นเราไปซื้อไอติมกันดีกว่า
ปะไปกันเลยเย
เย้
้โอ้โห ขุนเขาครับไอติมเต็มตู้เลยขุนเขาจะเอาแบบไหน
เอาแบบนี้
เอาแบบนี้ใช่ไหม
ดีมาเลย
มาอ่ะพี่ดีจะเอาแบบไหนบ้างครับ ดีเอาตัวไหนดีอุ้ยทางนี้ก็มีนะทางนี้ก็มีดูดิไหนตัวไหน นี่ด้วย อ่ะพี่ดีเอาตัวไหนดีครับ นี่อุ้ยอันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่ดีไบท์ไทม์ที่จะมันจะเป็นก้อนช็อกโกแลตใช่ไหมข้างในเป็นไอศกรีมวานิลานี่ได้ไอติมกันครบแล้วเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันเลย
ตอนนี้เด็กๆก็ได้ไอติมแล้วนะของพี่ดีเป็นไอติมไอติมอะไรอ่ะพี่ดี
บินทานอะไรไม่รู้ค่ะ
ไอติมที่มันเป็นก้อนๆใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
มันน่าจะกรอบมากเลย
ไหนลองกินดูสิ โอ้โห พี่ดีต้องกินคำเดียวเลยกัดไม่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อนไอติมมันจะละลายใช่ไหมเป็นไงอร่อยไหม อร่อยของขุนเขาเป็นไอติมมะนาวนะทุกคน ไหนลองกินดูสิขุนเขา
ถ้าเป็นเงินของหนูเชี่ยเชี่ยเชี่
ยางยศมา
ใช่แล้วมันเป็นเงินที่เด็กๆล้างรถมานี่เอง อืมเป็นไงชื่นใจไหม อร่อยไหม
อาจารย์
อร่อยมากเลยอืมเอาให้มีชิมด้วย อืม อร่อยมากเลยอ่ะไอติมมะนาว เปรี้ยวด้วยเปรี้ยวไหม ของพี่นายเป็นไอติมเยลลี่อากาศร้อนๆก็ต้องกินไอติมเยลลี่แบบนี้ทุกคน
เนี่ยครับอันนี้จะไม่มีวัน จะไม่มีวันละลายนะคะเพราะมันเป็นเยลลี่
เนี่ยมันเริ่มหักแล้วเนี่ยน้องไนล์มันงอแล้วเนี่ยใช่ปะ เหมือนกล้วยเลย อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
ช่องโอนาช็อป
กับทีวี
แล้วก็หนูดีเกมเมอร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไอติมเหี่ยวแล้ว